นี่ครับวันนี้จะมาปลูกต้นว่านพญาจงอางนะครับ ใบมัน วัสดุปลูกก็ง่ายๆครับ เอาดินครับวัสดุปลูกนะครับ ก็ ใบก้ามปูหมักครับ1ส่วนแล้วก็ขี้งัว1ส่วนหมักแล้วก็ผสมไตรโคโดมาหน่อยหนึ่งครับ หมักไว้ประมาณสัก2 เดือนใส่ถุงนะครับหมักไว้ แล้วก็ แกบเผาครึ่งส่วนนะครับแล้วก็ หินภูเขาไฟครึ่งส่วนครับ3อย่างนี้คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาปลูกกันครับ หินภูเขาไฟนี่ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับแต่ผมใส่ให้ มันดินน้ำไม่ขังครับร่วนๆหน่อย นะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่ครับเราก็เอา ขุยมะพร้าวครับลองหรือว่าหินภูเขาไฟก็ได้ครับ หินก่อสร้างก็ได้นะครับแต่นี่ผมเอา มะพร้าวสับนะครับลอง แล้วใส่ดินไปครับ แล้วเราก็เอา ว่านพญาจงอางนะครับใส่ไป แล้วเดี๋ยวหาไม้ปักนะครับมันจะ ช่วงนี้ใบจะอ่อนหน่อย แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยว จะไปอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับแค่นี้ครับ นะครับปลูกเสร็จก็ประมาณนี้ครับแล้วก็รดน้ำยาเร่งรากสักหน่อยนะครับ ไว้ในร่มสักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยออกแดดนะครับ ครับว่านพญาจงอางครับปลูกมา1 เดือนกับ10 วันแล้วนะครับ นี่ก็ติดแล้วครับ แล้วก็มีหน่อมาแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับว่าเป็นยังไงก็วางแดดไม่ต้องเยอะนะครับ 50% กำลังดีครับ นี่ครับว่านพญาจงอางครับปลูกมา1 เดือนกับ5 วันครับ ก็แตกใบใหม่มาเนี่ยครับ เนี่ยครับแต่ก็ใบจะสีอ่อนหน่อยนะครับ ใบเก่าก็ จะสีเข้มเนี่ยครับเดี๋ยวจะอัปเดตดูเรื่อยๆนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ การเจริญเติบโตนะครับ นี่ครับว่านพญาจงอางครับตัวนี้ปลูกมา1 เดือน29 วันแล้วครับ ตอนนี้ก็มีหลอดใหม่มาแล้วครับ เนี่ยครับ ใบเก่าก็โดน หนอนกินไปแล้วเนี่ยก็ได้เหี่ยวเน่าไปแล้วครับเดี๋ยวก็จะเด็ดทิ้งไปนะครับตอนนี้ นี่ครับมานี้ครับเราจะอัปเดตดูเรื่อยๆครับ ว่า มันจะเป็นยังไงต่อนะครับ นี่ครับว่านพญาจงอางครับต้นนี้ครับปลูกมา2 เดือนกับ20 วันแล้วนะครับก็มี2ใบ นะครับแล้วก็เริ่มมี แตงใบใหม่อีกนะครับตัวนี้คอยหมุนนะครับเพราะว่า เดี๋ยวมันจะเอ็นไปทางเดียวนะครับตัวนี้ก็เริ่ม มีรากออกมาแล้วครับ ถ้าลูกกระถางนะครับ ถ้าใส่กระถางใหญ่ก็จะโตไวกว่านี้นะครับ นี่ก็ ใส่กระถางเล็ก นี่ครับแล้วจะขออัปเดตดูเรื่อยๆนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับบอนจงอางครับต้นนี้ปลูกมา3 เดือนกับ7 วันแล้วนะครับนี่ครับ ก็มี3ใบนะครับ นี่ครับแล้วตรง เริ่มออกไป ใบที่4ก็กำลังจะออกนี่นะครับ แล้วก็มีดอกแล้วนะครับ ใครมีต้น อีกต้นหนึ่งก็มาผสมพันธุ์กันได้นะครับ ครับใครชอบปลูกต้นไม้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ นี่ครับต้นนี้ ว่านพญาจงอางครับปลูกมาเนี่ยครับ4 เดือนกับ9 วันนะครับก็ เนี่ยครับก็ประมาณนี้ได้3ใบนะครับ นี่ครับ จะรดน้ำวันละครั้งครับตอนนี้ผมดู แดดประมาณ 50% นะครับ นี่ครับเขาก็ออกดอกนะครับเนี่ย 3-4 ดอกนะ นี่ครับ ใครมีก็ผสมพันธุ์ได้นะครับมีต้นอีกต้นหนึ่งครับ นี่ครับ ใครชอบปลูกต้นไม้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ นี่ครับดูครับ ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆครับถ้าใหญ่ก็จะสวยมากครับครับสวัสดีครับ